สวัสดีครับผมทีมงาน PINN SHOP นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการผสมลาย ลายปักที่อยู่ในจักรปัก Matrix รุ่นร่ำรวยนะครับผมนะฮะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ วิธีการแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหน้าจอของส่วนของจักรปักของ Matrix รุ่นร่ำรวยเนี่ยจะเห็นว่า ด้านบนจะมีปุ่ม ที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผสมกับสามเหลี่ยมด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการกดนะฮะให้กดเข้าไปค้างไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าลายที่อยู่ในตัวจักรนะครับ ผมจะเป็นตรงนี้ นะฮะอันนี้คือลายปักที่อยู่ในตัวจักรหมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะนำมาแล้วผสม กี่ลายกี่ลายก็ได้นะครับผมอ่าลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเลือกสักสองสามลายให้ดูนะครับ อ่าผมเลือกแล้วนะฮะลายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ลายที่สองนะครับ ลายเชอรี่อันโด่งดังของ Matrix รุ่นร่ำรวย แล้วก็มีดอกไม้นะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ ออกจากหน้าของลายนะครับ เราก็ไปขั้นตอนที่สองเลยนะครับ ก็จะเป็นลายนี้ นะฮะ สังเกตนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการ ขยับเราจะเห็นว่าลายจะถูกทับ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 กันนะครับ นะจะมีปุ่มตรงนี้ฮะเป็นเหมือนปุ่มที่ รวมลายทั้งหมดหรือไม่ให้รวมนะเหมือน group และ ungroup นะครับ นะแบบนี้ก็คือให้กรุ๊ปทั้งหมด ถ้าเกิดเรามีการขยับ สังเกตได้ว่า ทั้งสามลายจะไปพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแตะตรงนี้ออกไปนะฮะให้ออกมาเป็นเหมือนการ แยกลายแยก layer ของลาย เราจะสังเกตได้ว่าแต่ละลายจะถูก แยกออกมาฮะอันนี้จะเป็นลายที่เราเลือกไปนะครับ สมมุติว่าเราเลือกให้ลายนี้ ลงมาหน่อย นะครับ อ๋อตอนนี้อาจจะเป็นสะดึงเล็ก เราทำให้เป็นสะดึงใหญ่นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้สะดึงใหญ่แล้วนะครับตะกี้เป็นสะดึงเล็ก อันนี้เป็นสิบคูณ ยี่สิบสามจุดห้านะครับ ตอนนี้ลายจะสูงขึ้น ฉะนั้นตอนนี้เรากำลังขยับลาย ลายที่เป็นดอกไม้นะครับ สมมติอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วผมต้องการที่จะเลือกลายเชอรี่ซึ่งซ่อนอยู่ข้างหลัง เราสามารถที่จะกดปุ่มนี้นะครับ ถอยไปปุ๊บ จะเห็นว่าอยู่ข้างหลัง เราขยับไปข้างหน้า ให้ขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับ โอเค หลังจากที่เราขยับเสร็จปุ๊บ เราพอใจเราก็หยุด นะครับ แล้วจะมีอีกลายหนึ่งที่อยู่ข้างหลังอีกเราก็ให้กดเลือก กดเลือกย้อนไปนะครับ จะอยู่ข้างหลังนิดหนึ่ง เรากดให้เป็น ด้านบนสุดแล้วกัน อาจจะกดค้างไว้ก็ได้นะครับ แต่ ใช้เวลานิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนที่ลายเขากำลังขึ้นเขาก็ต้องมีการคำนวณพื้นที่ไปด้วย นะครับ อ่ะโอเค สมมุติว่าตรงนี้แล้วกันนะครับผม เราจะได้เห็นภาพพร้อมๆกัน อ่าโอเค ถ้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ออกนะฮะตะกี้เรา อันนี้เป็นการ ungroup ก็คือไม่ให้รวมกลุ่ม ตอนนี้เราให้รวม ถ้ารวมเมื่อไหร่ก็จะเห็นว่าก็ถูกแยกแล้ว นะถ้าเป็นลายที่เราชอบอยู่แล้วก็สามารถที่จะนำไปปักได้เลยนะครับผม นะครับผมลองทำดูกันนะครับ จากปัก Matrix รุ่นร่ำรวยเนี่ยฮะสามารถที่จะผสมลายได้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนลาย ที่เราต้องการนะฮะสามารถปักได้เลยนะครับผม ขออนุญาตเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรสอบถามได้ กับเจ้าหน้าที่ PINN SHOP ได้ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ